ลุงตู่พัฒนา พาชาติรอด ลุงตู่ยอดเยี่ยมยิ่ง เป็นมิ่งขวัญ ลุงตู่อยู่ยืนยง คงกระพัน ลุงตู่มั่นคงจิต พ้นพิษภัย ลุงตู่พัฒนาแสนผาสุก ลุงตู่บุกไม่ท้อแท้ พร้อมแก้ไข ลุงตู่รักชาติศาสน์ กษัตริย์ไทย ลุงตู่จริงใจใฝ่ธรรม ชาติจำเริญ ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ ลุงตู่มีคุณธรรม ชาติจำเริญ